สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะมาพบกับไอมินอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะมินพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะวันนี้เพราะว่าเราจะพามาติดตามเลขของคุณพ่อสมานนะคะเพราะว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ว่าโชคดีมีโชคลาภอยู่หลายๆงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเนาะในหลายๆงวดที่ผ่านมานะคะจากที่มินมาติดตามก็จะได้ในความฝันบ้างแล้วก็เลขธูปบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่มี2งวดนะคะที่ว่ามินไม่ได้มาติดตามนะคะเนื่องจากตอนนั้นนะคะก็มีเหตุเข้าโรงพยาบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยไม่ได้มาติดตามนะคะท่านผู้ชมก็ห่างหายกันไปนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมินก็มีโอกาสเลยได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาติดตามเลขคุณพ่อสมานอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเลขคุณพ่อสมานงวดนี้จะได้จากความฝันหรือว่าเลขธูปหรือว่าได้จากทั้งสองเลยนะคะท่านผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากห่างหายไป 2-3 งวดเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ตามคำขอ FC แล้วครับหลายคนแห้งไปติดตามพ่อสมานนี่เด้อจุดธูปเสียงท้ายเพิ่นจุดธูปเพิ่นว่าซั่นเข้าดีว่าซั่น
งวดนี้ล่ะ
มื้อนี้ก็เลยได้มาครับผม
งวดนี้เลขปูแต่ว่าเลขธูปก็จุดแล้วแต่ว่าเลขปูผมเอามาแล้วแต่ว่าเลขธูปปูนี่บ่ทันได้จุดเพิ่นจุดมื้อวันอังคาร
เลขปูได้มาแต่ไสพ่อสมาน
กับปูก็เอามาใต้ วัดตำหนักเพิ่นเป็นลูกศิษย์เพิ่นตำหนักเพิ่นก็สิบวงสรวงวันที่11นี่ล่ะคัน FC คันถือก็มาเฮ็ดโรงทานนำกันซอยเฮ็ดโรงทานนำกันผู้ละ10บาท20บาท
อืม
เลขเพิ่นให้มาแล้ว
ครับผม
รวมกันได้เนาะ
ครับงวดหันเพิ่นก็ให้มาผมก็บ่ได้เข้าไปให้มา3ตัวผมก็เอาต้นธูปเพิ่นมาจุดที่095ก็เล่นเอาจนหัวสูบเลย
โอ้ย
บัดมาออก
คนแตกไปเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ขายของอยู่ตลาดนะเขาว่าเลขออก795แล้วหัวใจโอ้ยเมียยังออกโอ้ย
ครับ
กระทรวงอยู่มันมีเลขเจ้าของอยู่ถึงบ่ได้เงินกระสร้างมัน
มันก็ถือว่าถึงได้สองตัว
มันก็มีแห้งใจอยู่ผมก็ยังคิดว่าเออดีคนบ่มีจักโตเลยนะ
ครับ
งวดนี้เอามากับฝันดีอยู่ฝันเห็นปู่เพิ่นก็สิมาบอกกันล่ะเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ
ครับ
เลขข้างล่างเพิ่นก็ให้49
49
ครับ
49 49
9แล้วก็ข้างบนเพิ่นก็ให้980
980
บานเลขทุกจุดธูปผมกับ990มันก็มาตรงกันเพราะว่าลางเที่ยเลขเพิ่นมันเพิ่นให้มา980แม่นบ่
ครับ
ลางเที่ยเกิดบ้านบ่ออกตัวตรงเกิดมันมาเอา9 9009เนี่ยก็การไว้
เพื่อว่ามันขึ้นมาลง
ครับแต่ว่าก็หนักป่านมันมาถือกับเลขอันเขาวุ่น8998นี่มันก็ต้องการไว้อยู่แล้วแม่นบ่
เอาพ่อสมานบอกให้ฟังเนี่ยคือได้ยินว่างวดก่อนนี่เขาเจ้าว่าแตกเติมๆอยู่สำนักปู่
ครับปูตำหนักไอ้ปูฤาษีผู้ชงนาคราช
ครับ
แตกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้ผู้ละแสนสองแสนต่อผม
เพิ่นเขียนให้สามตัวตรงๆเลยบ่ครับ
อันนี้เพิ่นก็เขียนให้ผมเหมือนกันนี่
โอ้ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปเบิ่งครับแต่ผมจะไปเบิ่งนำกัน ไปเอาตามพ่อสมานว่า
เพิ่นเขียนกับมือ
โอ้ของงวดนี้
ครับงวดเพิ่นเขียนให้ผมว่าแล้วก็ธูปตัวนี้ผมสิจุดมื้อวันอังคารมื้อเลขออกลูกมันสิตรงกันบ่
อืมครับครับครับ
คือผมบ่มามันหันมันเป็น095ของเพิ่นเป็น597แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ฮู้วันอังคารผมยังสิจุดมื้อเลขออก
โอ้วันอังคาร
ตัวนี้วันอังคารผมยังสิจุดเลขปูแต่ว่าหามันตรงกันเพิ่นว่าซื้อแต่นำตัวนี้ล่ะแต่ว่าผมก็
อืม
หามันพลาดหรือจังใดเฮาเอาตัวนี้มากันไว้
ครับ
มันก็คิดว่านะเกิดว่ามันตรงกัน ก็คือว่าหนักไปเลยนะ
ก็ยังตุ่มเลยเด้ย
ตุ้มเลยนะนี่
<laughs>
980
980เนาะครับเนาะพ่อสมานขอโทษหลาย
มันก็วนเวียนกับรถผมเนี่ยสองคันเห็นบ่นะ สีชมพูกับ408ต้นกับ2082
ๆครับนี่เด้อครับ
ครับ
980ครับผมท่านผู้ชมกับ
แล้วตัวนี้ผมสิจุดมือวันอังคาร
49 เนาะ
980 980กับ 49
9 49นี่ข้างล่าง
49 ล่าง
กลับก็ได้บ่กลับก็ได้
ก็เป็นไห้เป็นชุดเดียวคือเก่าเนาะ
บางหันเพิ่นก็ให้ 57ข้างล่างเด้
สามตัวบน โอ้เพิ่นให้57ล่างบ่ครับลุงหัน
57ล่างได้บางหันข้างบนก็597 เขียนให้กันจังซี่ละ
โอ้ยอีหยังมัน สิแม่นคักแท้เนาะ
597
สามตัวเลขหาตัวบ่เพี้ยนเลย
แต่ว่าคัน เว้ามาแล้วขนหัวโลกคัน บวงสรวงนี่บ่ มันสิอันนี้เพราะว่าปีบางหันก็บ่ได้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมันสิมาเบิด
ครับครับยกให้เบิ่งอีกแน่พอสมานจักหน่อยนะครับ
ลูกชายก็สิมาเหมือนกันลูกชายชินกรเมืองศรีก็สิมาร่ำบวงสรวงเพิ่นอยู่เจ้าโส
เบิ่งเด้อครับเบิ่งชัดๆที่ปู่เขียนให้พ่อสมานครับผม
นี่ล่ะตัวนี้ ลูกศิษย์ลูกหามาร่ำนี่เป็น20 30 คนพุ่นล่ะร่ำผู้ละก่อนสองก่อนร่ำบวงสรวงเพิ่น
980 ล่าง 49
มื้อวันพฤหัสวันพฤหัสที่10ก็ ฟังเทศน์ วันที่11ก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าก็3โมงเช้าก็บวงสรวงก็ลงเลยนะ
ครับครับครับ
ลงพวกลูกศิษย์ลูกหาก็เต็มไปเฮ็ดลงทานไป นี่ก็เลขตัวนี้ล่ะคันถือก็
วัด
ขอเพิ่นนะ
980 980เนาะครับเนาะ
ซอยกันเนาะพ่อ
ครับ
กับ
สมานเนาะ
ซอยกันคนละเล็กละน้อยมันบ่ซอยบ่ซอยมันผู้ใดบ่มาซอยก็สร้างแต่ว่าผมนี่
49 เด้อครับเลขสองตัวเลขล่าง
ก็
ฝังผู้เดียวก็ได้คันของว่าตัวนี้ผมว่านี่
ครับ
พ่อสมานก็แบ่งปันคือเก่าครับผม
ถือบ่ถือแต่ว่าขอครับก็แบ่งปันนี่งวดนี้
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่10งวดที่เก้ามันพลาดถือมา8งวดแล้วเนาะ งวดเก้าบางหันมันคันมันออก
อืม ครับ
ครับ
95ก็คือว่าเก้างวดที่เขามาเริ่มต้นใหม่งวดที่1บาทนี่
แต่ว่าก็ถือว่ามีสองตัวบ่ได้ของพ่อสมาน
มีสองตัวอยู่
มีทั้งเก่าทั้งหาแต่ว่ามันก็อยู่หน้ากับอยู่ท้าย
มาเสียดาย มาเสียดายเลขออกมาแล้วโอ้ เหี้ยอยู่กรุงเทพโอ้ยต้องซื้อตัวละพัน โอ้เขาบอกว่าตัวนี้หมาเลยเหี้ยได้หลายได้หลายก็โตอีกคนว่า
โอ้
แต่เขายังซื้อตัวละ600กว่า
ครับ
ผู้ อยู่กรุงเทพมันซื้อตัวละพันกว่าพุ่น
อันคุณพ่อสมานวันพระวังหันบ่ได้จุดเนาะ
ครับ จุดอยู่ในจุดอยู่นี่บ้านพานี่จุดได้ตัวนี้ได้990เขาไปเบิ่ง
โอ้990เนาะครับเนาะ
มันก็อยู่สายเดียวกัน
โอ้มันสายเดียวกันครับครับ
ตัวนี้มัน 980นี่เพิ่งนี่ผมจุดไว้
อันตัวนี้ทู
980 990
ตัวนี้ทูบตัวนี้ผมครับตัวนี้ผมสิจุด
ขึ้นแค่แต้มเดียว
มือวันอังคารมือเลขว่า
โอ้เอามาจากกับหลวงปู่
เอามากระปูฤาษีแล้วเพิ่นจับให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นก็จับให้พร้อม
โอ้ครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นถูกจับไห้เด้อครับ
ถูก
ขออนุญาตคัดในเรื่องจังหน่อย <laughs> ขออนุญาตเนี่ย
แต่ว่า
นี่นะครับถูก
มันให้มันตรงกันเด้อปูเด้อคันเกิดว่าตรงกันหรือมาเป็น
ปูไห้
เกิดว่าเป็น089หรือว่า908นั่นก็ดีคือว่า
ไม่นักเลย
คือว่าหัน059 095ตอนนั้นก็579เลยโอ้ย
น่าจะ759ก็ว่าได้เนาะก็759นี่โอ้ยพ่อสมานเฮอีกแล้ว
ศูนย์ก็น่าสิมาเป็นเกียรติให้ลูกให้เต้าเนี่ยว่าเป็นศูนย์ก็เลยบ่ได้ได้โตดก็ยังดีเด้
แม่นอยู่
ตัวจัก100 200ก็พอได้ดมอยู่ได้พอได้ซื้อยาดมอยู่ได้คือว่านั้นเบิดเลยเลยออกมาแล้วเบิดเลย
ครับ
ก็ตามกันยังซวงอยู่ดอก
ครับผมเนาะ
มันมีสองตัวของเฮาอยู่
ตัวเลขที่
ให้เพิ่นไป
ปู
นี่ละตัว
เป็นสำนัก
เขียนให้
สำนักหยังก่อนคือพ่อสมาน
เพิ่นเป็น
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีผู้ชงนาคราชก็มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อยู่หั่นองค์หนึ่ง องค์บวงสรวง เป็นลูกศิษย์
เพิ่นให้มาเนาะ
ศิลปินหมอลำหมอหลังปีเพิ่นเอางวดนั่นก็คุณพจน์ต้นแก้วก็มาวัชรพรสมสุขก็มาเบิดได้พวกหมอลำใหญ่ๆอยู่นั่นอยู่เขตอุบลลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นพวก เด่นชัยพวกกันนี่มาเบิดเข้ามา
เพิ่นไกลมาก980เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับ
ผมก็มาเสียงเบิ่งก็มานอนก็มาฝันอยู่ก็ฝันดีอยู่ คือว่าก็ห้อยคันบ่ออกงวดนี่บ่มีเงินเฮ็ดโรงทานเนี่ยปู่เอ้ยจังได๋ก็โปรดผายเด้องวดนี่จะอายคนเด้ แต่ว่างวดนี่ก็บ่ทันได้พวกแม่ค้าพวกมันค้าผมบ่ทันได้บอกเด้ ผู้เป็นตาบอกผมจังบอกลางเที่ยเฮาไปบอกกะ เฮาไปบอกกะว่า ตรงกับเลขข่อยจังซี่ก็เลยมันเสียความรู้สึกมันถึงมาแล้วว่าเลขข่อย ตอนบ่ทันได้ออกบ่ว่าเลขเพิ่น ผมก็เลยบอกอย่างนี้ผมบอกแต่ ผู้ใดเพราะว่าบอกไปแล้วก็หามันถือก็ไปเฮ็ดโรงทานนำกันเด้อ ออก5ออก10หรือบ่ออกก็บ่เป็นหยังคือว่างั้นผมไปผมก็ไปนำกัน3คนนี่
ครับ
ไปเฮ็ดนำกัน3-4คน
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่พ่อสมานได้มาจากสำนักของปู่
มันบ่มีโชค
980 980แล้วก็49ไปครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่ง
พี่นางเด้อครับอยู่ตรงกลาง
เสี่ยงทาย
บอกผมก็ยังบ่เอาผมก็ออกมาก็มาเบิ่งอยู่
เสียงท้ายของพ่อสมานนะครับเนาะอยู่ข้างในที่จุดไว้ครับผมจะพาไปเบิ่ง
77บ่ออกผมก็วาง
990คือพ่อสมานบอกหรือบ่ครับผมเนาะ
มันก็บ่ออกมันบ่มีโซ่งวดนี้ล่ะเลยไปเอากับเพิ่น คือว่าสิถืออยู่ดอก งวดนี้มั่นใจอยู่ดอกจังได๋ก็บ่พลาดดอกงวดนี้
ยังบอกค่ะ
ว่า
จะออกงวดนี้นะพี่หญิง
เอา49 94เนาะ
ครับ
ท่านเจ้าก็บ่
ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามเลขธูปของคุณพ่อสมานที่เพิ่นจุดไว้เนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็น ตัวเลข990คือคุณพ่อสมานเพิ่นได้เว้าบ่ แต่ เฮาก็ให้ช่องสตาร์ดาชาแนลเพิ่นเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ปูที่พ่อสมานได้มาถือว่าไก่กันนะครับท่านผู้ชม เลขปูเพิ่นให้มา980แต่ว่านี่เป็น990ขึ้นลงแค่แต้มเดียวครับผมเนาะแต่ลองพิจารณาเบิ่งครับผมก็บ่แน่ครับอาจจะเลื่อนนิดหน่อยหรือว่าอาจจะตรงเป๊ะของปูก็ได้หรือจะตรงเป๊ะของถูกเชียงไทยพ่อสมานก็เป็นไปได้คือกันครับเพราะว่าเลขมันห่างกันนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เฮาซื้อก็คิดว่าน่าจะขึ้นลงนิดหน่อยเนาะพ่อสมานเนาะเฮาต้องขึ้นแล้วก็ต้องลงหน่อยนึงว่าเลขมันมีแค่ชุดเดียวครับผมบ่หลายชุด
นับตัวมันตรงพุ่นล่ะตัวนี้ก็เลย
โอ้พ่อสมานมาของปูวันซะ 980แม่นบ่
แต่ว่า90ผมก็มักคือกัน ผมก็ว่าเสี่ยง มันก็อยู่หม่องเดียวกันล่ะ 980 ลางเทื่อมันก็อาจจะออก 890 หรือหยังนี่ วนอยู่แถวนี้ล่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็สั่งมาว่าบ่ต้องไปเล่นตัวอื่น เล่นตัวนี้เลยเพิ่นว่า
เพราะงวดก่อนเพิ่นก็ให้ 597
597 กับ 57 ข้างล่าง
เบิ่งที่ราคาท่านผู้ชม โอ้
งวดนี้ก็ให้ 49 ข้างล่าง มันสิจังใด มันตรงกับเลขดังหรือบ่ เพิ่นว่าเลขดังอยู่ตลาด
ถือว่าเป็นบุญวาสนาเด้อครับท่านผู้ชม ที่พ่อเทืองได้เดินทางมาหาพ่อสมานงวดนี้เนาะ ก็บ่แน่ครับ อาจจะเข้าสามตัวตรงๆ อีกก็ได้
จังใดล่ะ
น้องพ่อสมานน้องงวดนี้ก็อาจจะเข้าสามตัวตรงๆ ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นจะที่หยังก็เพิ่นจะทำบุญหรือว่าหยังก็
เฮ็ดโรงทาน
เฮ็ดโรงทาน เพิ่นจะ
เอาหยังไปทอดไปแจกคนมาบวงสรวงมา
โอ้ เพิ่นจะบวงสรวง เพิ่นจะบวงสรวง ครับ เพิ่นจะบวงสรวง
ลูกศิษย์ลูกหาหมอลำหยังมาหลาย 20 30 พุ้นละหมอลำ
ครับ
หมอลำบวงสรวงผู้ละก่อนสองก่อน
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองเนาะครับท่านผู้ชม ของปู่ให้มา 98049 แต่ว่าธูปเสี่ยงทายของพ่อสมานนี่ก็ ง่วย เขาแทบทุกงวดคือกันเด้อครับท่านผู้ชม บ่แม่นธรรมดาคือกันเด้อ งวดหนึ่งหันก็เบิ่งทีละ 059 ถ้าเป็น 759 ก็เต็มๆ อีกเลยครับท่านผู้ชม ผิดตัวเดียวเนาะ
งวดนี้
ก็ลองมาพิจารณาเอาเองครับท่านผู้ชม
ผมมักเก้า งวดนั้นก็มักเก้าคือกัน งวดนี้ก็มักเก้าอีก
ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นเลขธูปของคุณพ่อสมานนะจ๊ะท่านผู้ชม แอดมินก็ได้มาติดตาม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปที่คุณพ่อสมานเพิ่นได้จุด ในคืนวันพระที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง คันท่านผู้ชมสนใจก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ คัน
งวด 08
มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้า
ซื้อ 108 แต่มันออก 308 มันออก 3108 สมหนาบ่ คือว่าจะไปขึ้นเสริม
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของคุณพ่อสมานนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่างที่ได้รับชมรับฟังไปกันเลยนะคะท่านผู้ชม 98049 นะคะ จะได้มาจากสำนักนะคะ ที่คุณพ่อสมานได้เดินทางไปติดตามตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขธูปนะคะ ในหลายๆ งวดที่มินได้มาติดตามนะคะ ก็ใครถ้าได้ดูคลิปย้อนหลังนะคะท่านผู้ชมเนาะ ของคุณพ่อสมานในหลายๆ คลิปก็เลขธูปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเลขตัวหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม ที่ทำให้คุณพ่อสมานนะคะ ได้มีโชคลาภอยู่ในหลายๆ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะก็จะได้เป็น 990 นะคะท่านผู้ชม 990 นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ แอดมินนะคะก็มาติดตามหามาให้นะคะ ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งนะคะท่านผู้ชม สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบก็จัด ขัดเราก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะ คลิปหน้านะคะ แอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแอดมินไปหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ คลิปหน้าแอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ